วัสดีครับ คลิปนี้เรามาถอนเงินไม่ใช้บัตรของธนาคาร ทีทีบี นะครับ เรากดไปที่แอป ทีทีบี เลยนะครับ แอปนี้นะครับ ทีทีบี กดไปเลย พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราไปที่ถอนเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปเลย พอมาถึงหน้านี้นะครับ ข้างบนนี้ถ้าเรามีหลายบัญชีเราต้องปัดเลือกบัญชีนะครับ ผมจะใช้บัญชีนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาเลือกนะครับจำนวนเงินเรากรอกเองก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมติ๊กตรงนี้เลยนะครับ ผมกด 100 บาทนะครับ หลังจากนั้นเรามากดถัดไปตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็มารับรหัสถอนเงินตรงนี้นะครับ เขาจะให้รหัสมากดไปเลยนะครับ พอมาตอนนี้เขาให้ใส่รหัสพินของเรานะครับ ที่อยู่ในแอปนี้นะครับ พอเรากดรหัสพินของเรานะครับ เราก็ได้รหัสไว้กรอกแล้วนะครับ 4 ตัวนะครับ 1392 นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปทำที่ตู้นะครับ แล้วก็เราจำ1392 ไว้นะครับ หรือว่าจะเปิดมือถือค้างไว้ก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาเริ่มทำรายการที่ตู้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถอนเงินสดโดยไม่ใช้บัตรนะครับ กดปุ่มนี้ไปเลย หลังจากนั้นตรงนี้นะครับเขาบอกว่าระบุหมายเลขโทรศัพท์ก็คือหมายเลขที่เราลงทะเบียนกับแบงค์ไว้นะครับ เราต้องมากดข้างล่างนี้นะครับ ตัวเลขอยู่ข้างล่างนี้นะครับ หลังจากที่เรากดถูกต้องแล้วนะครับ เราต้องมากดตรงนี้นะครับ ปุ่มยืนยันความถูกต้องเลขโทรศัพท์นะครับ ต่อไปเราก็เอารหัสจากมือถือมาใส่นะครับ 1392 นะครับ หรือเพื่อความแน่ใจดูในโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่ง โดยเราต้องมากดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ 1392 หลังจากนั้นเราต้องมากดปุ่มนี้นะครับ ถูกต้อง หลังจากนั้นเราต้องมากดยืนยันปุ่มนี้นะครับ ครั้งสุดท้ายแล้ว ต่อไปก็รอรับเงินนะครับ 100 บาท เงินออกมาแล้วครับ 100 บาท คลิปนี้เป็นการถอนเงินไม่ใช้บัตรของธนาคาร ทีทีบี นะครับ ทหารไทยธนชาตนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ